ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปิดกล่องหลินเยวียนไม่รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเพลงความฝันแรกเป็นเหตุ ช่วงปิดภาคเรียนใกล้เข้ามาแล้ววาลี่อาจารย์ประจำสาขาควบตำแหน่งอาจารย์ที่ปรึกษามาหาหลินเยวียนยิ้มเอ่ยว่าเพลงของคุณได้คะแนนสูงที่สุดในการประเมินครั้งนี้หลินเยวียนพยักหน้าครับวาลี่มองหลินเยวียนมักรู้สึกว่านักศึกษาคนนี้เยือกเย็นเป็นพิเศษคุณไม่มีอะไรอยากพูดเหรอหลินเยวียนครุ่นคิดก่อนจะเอ่ยถามปีสามผมจะได้เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนไหมครับวาลี่ชะงักไปคุณอยากไปฉีโจวหลินเยวียนกำลังคิดอยู่ครับเขาต้องไปปรึกษากับคนที่บ้านก่อนวาลี่ยิ้มเข้าใจแล้วโควต้าเก็บไว้ให้คุณได้ถ้าตัดสินใจได้ค่อยมาบอกฉันก็แล้วกันด้วยคุณภาพของเพลงความฝันแรกกอบกับผลการเรียนที่ผ่านมาของหลินเยวียนถ้าเขาอยากได้โควต้านักศึกษาแลกเปลี่ยนย่อมไม่ใช่เรื่องยาก เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนเป็นเวลาเพียงสองภาคการศึกษารวมเป็นเวลาไม่ถึงหนึ่งปี สำหรับการศึกษาระดับอุดมศึกษาห้าปีพริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้ว ขอบคุณครับหลินเยวียนพยักหน้า กลับไปถึงที่พักได้ไม่นานพี่สาวก็เลิกงานแล้ว ในมือของเธอมีกับข้าวกับปลาอยู่ไม่น้อยกลับถึงบ้านก็เข้าไปในครัวทันทีไม่นานก็ผัดผักเสียหอมฟุ้งจนหลินเยวียนอดรู้สึกหิวไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะพี่สาวทำกับข้าวไปพลางพูดกับหลินเยวียนซึ่งอยู่ในห้องรับแขกกินที่โรงอาหารยังพอว่าแต่ถ้านายไปกินที่ร้านทุกวันพี่รู้สึกว่าไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่หลังจากนี้พี่จะทำกับข้าวให้นายเองหรือออกไปกินข้างนอกบ้างก็ได้ โอเคผ่านไปครึ่งชั่วโมงกับข้าวสองอย่างและข้าวสวยอีกสองชามก็มาจัดวางบนโต๊ะสองพี่น้องกินข้าวด้วยกัน พี่หลินเยวียนลังเลครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นผมกำลังคิดว่าปีหน้าจะไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ฉีโจวดีไหมถ้าพี่ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะนักศึกษาแลกเปลี่ยนหลินเซวียนเอ่ยด้วยความดีใจก็เป็นเรื่องดีนี่นาตอนพี่เรียนมหาลัยก็อยากไปแลกเปลี่ยนเหมือนกันแต่น่าเสียดายที่ไปไม่ได้ผลการเรียนไม่ดีพอพี่เห็นด้วยแล้วทำไมพี่จะต้องไม่เห็นด้วยหลินเซวียนใคร่ครวญเล็กน้อยก็เข้าใจเหตุผลแล้วเธอผุดยิ้มขึ้นมานายคิดว่าพี่ทำงานอยู่เมืองซูแล้วตัวเองไปฉีโจวแบบนี้ไม่ดีใช่ไหมล่ะนี่มันเรื่องใหญ่ที่ไหนกันนักเรียนแลกเปลี่ยนคำนวณเต็มๆก็ปีเดียวหรือว่านายอยากอยู่ที่ฉีโจวแล้วไม่กลับมาไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วหลินเยวียนเพียงนึกสงสัยเกี่ยวกับบลูสตาร์เขาอยากรู้ว่าทวีปอื่นๆของบลูสตาร์นั้นเป็นอย่างไร โชคดีที่เจียนอี้ก็จะไปฉีโจวเหมือนกันทั้งสองยังไปเป็นเพื่อนกันได้ งั้นขอมาจับไปบอกแม่เดี๋ยวพี่ไปบอกแม่เองแม่ไม่เข้าใจเรื่องอย่างการแลกเปลี่ยนแต่เหยาเหยาอาจไม่ได้ดีใจสักเท่าไหร่น้องกำลังจะมาเรียนที่นี่นายก็ไม่อยู่แล้วจู่ๆก่อนหน้านี้นายยังบอกว่าจะปกป้องน้องนี่นา ขอมาจะให้เพื่อนช่วยหลินเยวียนคิดว่าจะไหว้วานคนในสาขาจิตรกรรมช่วยดูแลหลินเหยาและไม่ขึ้นค่าเรียนไปก่อน รอให้ตนกลับมาจากฉีโจวแล้วค่อยขึ้นราคาก็แล้วกันหลินเซวียนพยักหน้าเหลือบมองโทรศัพท์จู่ๆก็เอ่ยขึ้นเริ่มแล้ว อะไรเริ่มแล้วการแข่งขันไงระหว่างที่พูดพี่สาวก็เปิดโทรทัศน์ไปด้วยสิ่งที่ฉายในโทรทัศน์ตอนนี้ก็คือการแข่งขันรายการสะพรั่งเห็นไหมเมื่อกี้เหมือนมี airtime ของซอยย่าฝานด้วย หลินเซวียนชี้ไปยังโทรทัศน์ด้วยความตื่นเต้นหลินเยวียนพยักหน้าเขาเห็นว่ามีกล้องฉายไปที่ซอยย่าฝานหลินเซวียนเห็นคนคุ้นเคยในโทรทัศน์จึงรู้สึกตื่นเต้นดีใจขึ้นมา เมื่อวันซอย่าฝานได้ผ่านเข้ารอบห้าสิบคนสุดท้ายวันนี้เลยไม่มีการแข่งขันของเธอแต่ตอนนี้บนโลกออนไลน์ก็มีแฟนคลับที่ support เธอไม่น้อยเลยพี่ก็อยู่ในกลุ่มแฟนคลับด้วยหลินเยวียนพยักหน้าไม่ได้มีอะไรอยู่เหนือความคาดหมายในความคิดของหลินเยวียนด้วยความสามารถของซอย่าฝานการเข้าสู่ห้าสิบอันดับแรกไม่ใช่เรื่องยากเลย ตอนนี้ก็ห้าสิบคนคัดเหลือยี่สิบคนแล้วหลินเซวียนพูดอย่างคาดหวังพี่เชื่อว่าซอย่าฝานจะต้องเข้ารอบกรรมการชื่นชอบเธอมากพอถึงตอนนั้นแฟนคลับของเธอก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีก อืมหลินเยวียนผุดรอยยิ้มเขาเองก็ดีใจที่ซอย่าฝานทำผลงานได้ดีเหมือนกัน ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นโทรศัพท์ของหลินเยวียนก็ได้รับข้อความจากซอย่าฝานเข้ารอบห้าสิบคนแล้วขั้นต่อไปก็ยี่สิบคนสุดท้าย หลินเยวียนพิมพ์ดีใจด้วยนะเจียนอี้เองก็ปรากฏตัวขึ้นมาซอย่าฝานเอ่ยซอย่าฝานดูท่าทางจะมงลงซอย่าฝานไม่คล้องจองเลยสักนิดแฟนคลับฉันบอกว่าฉันเป็นเซียนหนีซอย่าฝานเทพธิดาซอย่าฝานล่ะเจียนอี้คำพ้องเสียงแบบนี้แย่มากต้องหักเงินหลินเยวียนหลินเซวียนเห็นหลินเยวียนคุยในโทรศัพท์ก็พูดด้วยความขุ่นเคืองพวกนายสามคนมีกลุ่มแชทกันใช่ไหมมีความลับอะไรลากพี่เข้าไปด้วยสิแป๊บหนึ่งนะหลินเยวียนบอกเจียนอี้กับซอย่าฝานก่อนจะลากหลินเซวียนเข้ากลุ่ม ซอย่าฝานสวัสดีค่ะพี่เจียนอี้พี่ค้าบอจุ๊บจุ๊บหลินเซวียนไม่พูดพร่ำทำเพลงส่งอังเปาสิบหยวนในกลุ่มทันทีโดยแบ่งเป็นสี่ส่วน หลินเยวียนกดแย่งซองเปิดออกดูก่อนจะถอนหายใจได้ ศูนย์จุดสี่ หยวน เจียนอี้เพื่อนรักของเขาได้ ศูนย์จุดหก หยวนซอย่าฝานเปิดได้สองหยวนหลินเซวียนเป็นคนส่งซองเปิดได้เจ็ดหยวนซะเองชั่วขณะนั้นก็ได้ใจไม่เบาคุณโชคดีอยู่นี่จ้าคุกเข่าคำนับข้าซะดีๆหลินเยวียนจ้องมองพี่สาวลุกขึ้นยืนเงียบๆหลินเซวียนถูกหลินเยวียนจ้องจนสะดุ้งหยงถอยผงะไปนายจะทำอะไร หลินเยวียนขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆหลินเซวียนแซงทำเป็นหวาดกลัวไม่ได้นะเราเป็นพี่น้องกันหลินเยวียนไม่ได้สนใจคำพูดไร้สาระของเธอยื่นมือออกมาบีบแก้มของพี่สาวหมับ พี่สาวไม่พอใจเบาหน่อยหลินเยวียนพึมพำเบาไปจะไม่ได้ผล บีบอยู่สิบกว่าวินาทีหลินเยวียนก็รู้สึกว่าได้ที่แล้วจึงรีบปรีกลับห้องนอนไปและปิดประตูไล่หลังหลินเยวียนล่ะทำไมเงียบเจียนอี้กับซอย่าฝานถามในกลุ่มหลินเซวียนตอบน้องชายโตแล้วไม่ไหวเลยทำเมคอัพพี่เละหมดเจียนอี้ซอย่าฝานหลินเซวียนซอย่าฝานพี่ขอลายเซ็นหน่อยถ้าขายได้เดี๋ยวพี่แบ่งเงินให้หนึ่งในสี่ไม่สิแบ่งหนึ่งในสามหลินเยวียนพิงกับประตูฉวยโอกาสที่มือยังขึ้นรีบร้องเรียกระบบเปิดกล่องสมบัติทองแดงหนึ่งใบเร็ว กำลังเริ่มต้นระบบโหลดอยู่หลายวินาทีกำชับว่ายินดีด้วยคุณโชคดีระเบิดได้รับรางวัลระดับกล่องสมบัติเงินเป็นการ์ดตัวละครของจิตรกรชื่อแดงฉีไปสือหนึ่งหลังจากใช้งานแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงจะได้รับฝีมือด้านจิตรกรรมขั้นสูงสุดของฉีไปสือแนะนำให้คุณใช้ในการวาดภาพกุ้งด้วยน้ำหมึกหลินเยวียนอึ้งไปจะบอกว่ามือขึ้นก็ขึ้นมากเสียด้วยฝีมือด้านจิตรกรรมขั้นสูงสุดของฉีไปสือนั้นมีมูลค่าสูงขนาดไหนหลินเยวียนเองก็รู้ แต่ปัญหาก็คือต่อให้หลินเยวียนวาดภาพกุ้งที่ฉีไปสือเชี่ยวชาญออกมาในระยะเวลาอันสั้นก็ไม่มีทางขายได้ราคาเดียวกับผลงานของฉีไปสือหรอก ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้ขาดทุนหลินเยวียนใคร่ครวญสักพักในตอนนี้เขาเหลือเพียงกล่องสมบัติสีเงินหนึ่งใบที่ยังไม่ได้เปิด แต่ยังไม่ต้องเปิดก็แล้วกันรอให้รวบรวมโชคดีอีกสักหน่อยถึงจะได้เรื่องพวกนี้จะประมาทไม่ได้จะต้องรอโอกาสมาหาเอง หลินเยวียนเปิดประตูออกมาหลินเซวียนเอ่ยทำไมเร็วจังหลินเยวียนพยักหน้าผมล้างชามเองหลินเซวียนไม่มีความเห็นจะได้ล้างมือด้วย ถ้าเป็นแม่แล้วก็ไม่มีปล่อยให้ถึงตาหลินเยวียนล้างชามหรอกตอนนี้แม่ไม่อยู่หลินเซวียนก็ได้อกได้ใจขึ้นมาเรื่องรังแกน้องชายนะหรือสนุกสุดๆไปเลย หนึ่ง ชีไปสือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด จิตรกรชาวจีนเชี่ยวชาญด้านการเขียนตัวอักษรจีนและภาพวาดพู่กันผลงานโดดเด่นคือภาพวาดกุ้ง ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกระโดดเข้ากองไฟข้อควรระวังในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนหลินเยวียนนึกไม่ถึงว่าตนเป็นถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้วยังต้องได้รับคู่มือความปลอดภัยในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัย ของพันนี้แจกกันก็แค่ช่วงประถมที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือเนื้อหาของคู่มือนี้เหมือนกับคู่มือความปลอดภัยในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนสำหรับนักเรียนประถมไม่มีผิดเพี้ยน อย่าเล่นไฟอย่าลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำอย่าฝ่าไฟแดงและอื่นๆหากจะให้บอกว่ามีตรงไหนต่างกันแล้วก็เห็นจะเป็นตรงที่คู่มือความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยนั้นระบุไว้ชัดเจนว่าอย่าไปในคลับและดิสโกเทคเพราะนี่เป็นมิติเวลาที่เด็กประถมยังไม่มีทางข้ามมาได้ ไม่ว่าจะอย่างไรช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนซึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียวก็วนมาถึงในที่สุด เมื่อกลับไปยังบริษัทอีกครั้งหลินเยวียนก็ขึ้นไปชั้นบนตรงไปหาหัวหน้าเหล่าโจ มาแล้วเหรอเหล่าโจพูดดื่มชาไหมหลินเยวียนพยักหน้าดื่มใบชาชั้นดีของเหล่าโจฟรีๆไม่ดื่มก็แย่แล้ว บอกมามีเรื่องอะไรเหล่าโจวรินชาให้หลินเยวียนหนึ่งถ้วยเขาคิดว่าหลินเยวียนจะพูดถึงเรื่องเพลงความฝันแรก หลินเยวียนถามตอนปีสามผมไปฉีโจวได้ไหมครับเหล่าโจชะงักทันใดนั้นก็เอ่ยด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงทำไมเหรอ หลินเยวียนเล่าเรื่องนักศึกษาแลกเปลี่ยนให้เขาฟังรอบหนึ่งพร้อมทั้งอธิบายว่าเวลาทั้งหมดสองเทอมผมเขียนเพลงที่นั่นแล้วส่งให้ในอีเมลก็ได้ครับ เขาไม่อยากให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับงานเหล่าโจเหลือบมองหลินเยวียนกล่าวเสียงทุ้มนายได้ยินข่าวลือที่นั่นมาแล้วหลินเยวียนอึ้งไปเหล่าโจเห็นปฏิกิริยาของหลินเยวียนก็รู้ทันทีว่าเขาไม่เข้าใจจึงส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มขื่นพลางเอ่ยเรื่องที่หยางจงหมิงกลับมาฉินโจวนายรู้แล้วใช่ไหมหลินเยวียนพยักหน้าหยางจงหมิงเป็นบุคคลระดับพ่อเพลงย่อมตกเป็นประเด็นสนทนาได้ง่ายดังนั้นในเวลางานก็จะได้ยินเพื่อนร่วมงานเอ่ยถึงเรื่องนี้อยู่หลายครั้ง ครับนิ้วมือของเหล่าโจเคาะกับโต๊ะที่จริงแล้วสตาร์ไลท์ของเรามีบริษัทย่อยที่สเกลไม่ใหญ่อยู่ในฉีโจวก่อนหน้านี้หยางจงหมิงอยู่ในฉีโจวก็ไม่ได้ใส่ใจบริษัทย่อยสักเท่าไหร่เข้าไปคอยดูบ้างเป็นครั้งคราวตอนนี้หยางจงหมิงกลับมาแล้วสถานการณ์ทางบริษัทย่อยเลยย่ำแย่ถึงยังไงฉีโจวกับฉินโจวเราก็ไม่เหมือนกันโดยเฉพาะสภาพแวดล้อมของตลาดดนตรีนี่ต่างกันราวฟ้ากับดินเชียวละ หลินเยวียนพยักหน้าแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับตนก็เถอะ ต้องบอกให้นายเข้าใจก่อนเหล่าโจวถอนหายใจสถานการณ์ของบริษัทย่อยในฉีโจวไม่สู้ดีสักเท่าไหร่เบื้องบนเร่งให้ฉันส่งคนไปช่วยมาตลอดแต่มือทองของบริษัทเราไม่ค่อยมีคนอยากไปหรอกยังไงซะสภาพของทางนั้นก็ลำบากกว่าเรื่องนี้เลยค้างๆไม่ถูกสะสางสักทีถ้านายไปฉีโจวความรับผิดชอบนี้ก็จะตกมาอยู่ที่นายโยนทิ้งไปก็ไม่ได้ผลักให้คนอื่นก็ไม่ดีใครให้ตอนนี้นายเป็นมือทองซะแล้วล่ะฉันถึงไม่อยากให้นายไปไง หลินเยวียนนึกออกแล้วก่อนหน้านี้เคยบังเอิญได้ยินเหล่าโจวคุยโทรศัพท์พูดว่าจะส่งคนไปฉีโจว ดูท่าตนต้องกลายเป็นผู้ถูกเลือกไปซะแล้ว เขาเอ่ยถามว่าพอไปถึงที่นั่นงานของผมก็ยังเป็นการเขียนเพลงใช่ไหมครับ เหล่าโจกล่าวกลั้วหัวเราะแน่นอนอยู่แล้วหลินเยวียนพยักหน้าผมรับได้ครับต่อให้สภาพแวดล้อมด้านงานดนตรีจะไม่เหมือนกันขอเพียงเป็นการเขียนเพลงเขาก็ไม่กังวลว่าตนจะทำไม่ได้ เหล่าโจจ้องหลินเยวียนอยู่ทั่วขณะก่อนจะพูดว่าก็ได้ยังไงก็ไม่ถึงหนึ่งปีทำได้ไม่ดีก็ไม่เป็นไรคิดซะว่าให้นายหยุดปีหนึ่งก็แล้วกัน ถ้างั้นผมไม่ต้องส่งเพลงกลับมาแล้วเหรอครับไม่จำเป็นหรอกนายยังต้องไปตามเก็บกวาดภาระที่ฉีโจวอีกพอถึงตอนนั้นเจอเรื่องปวดหัวจะเอาเวลาที่ไหนมาสนใจเรื่องทางนี้บริษัทจะจัดการให้นายไปในนามผู้ที่สำนักงานใหญ่ส่งไปเป็นกรณีพิเศษเพื่อให้นายขยับขยายได้สะดวกพอถึงตอนนั้นนายก็จะเป็นตัวแทนของแผนกประพันธ์เพลงจากสำนักงานใหญ่ตำแหน่งน่าจะพอๆกับผู้จัดการของทางนั้น ครับเมื่อเป็นเช่นนี้เรื่องที่ตนจะไปฉีโจวก็จัดการเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าทางแผนกประพันธ์เพลงชั้นสิบไปรู้เรื่องที่หลินเยวียนจะไปประจำที่สาขาย่อยในฉีโจวกันมาจากไหน เพื่อนร่วมงานอย่างอู่ย่งรีบกระวีกระวาดมาหาหลินเยวียนนายจะกระโดดลงขุมนรกที่ฉีโจวไปทำไม หลินเยวียนนึกฉงนใจขุมนรกก็ขุมนรกน่าสิเขียนเพลงที่นั่นทรมานสุดๆเลยละมีแต่ท่านพ่อผู้ว่าจ้างเต็มไปหมดผู้ว่าจ้างพวกนั้นรู้เรื่องเพลงซะที่ไหนละรู้แต่ชี้นิ้วสั่งเอาแบบโน้นเอาแบบนี้ไปเรื่อยไม่เหมือนพวกเราในฉินโจวที่ผลิตเพลงได้อิสระ อู่ย่งพูดด้วยท่าทางปวดเศียรเวียนเกล้าอ้อหลินเยวียนแลดูราวกับกำลังใช้ความคิดอู่ยุ่งจนใจกล่าวโน้มน้าวต่อไปเรื่องที่คนอื่นหนีกันหัวซุกหัวซุนนายกลับแย่งเอาไปทำซะงั้นเพื่ออะไรกันบริษัทย่อยในฉีโจวท่าทางร่อแร่เต็มทีน่าจะไม่เกิน สองสาม ปีก็คงปิดตัวแล้วพอถึงตอนนั้นนายก็ยังต้องรับผิดชอบหลินเยวียนตอบขอมาจากพยายามครับอู่ยุ่งได้ยินดังนั้นก็กลอกตาไม่ได้ถ้าความพยายามมันมีประโยชน์แล้วก็บริษัทย่อยจะกลายเป็นแบบนี้ได้หรือ แต่ถึงอย่างนั้นหลินเยวียนก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเขาทำได้เพียงถออดใจเลิกโน้มน้าว วันเวลาหลังจากนั้นหลินเยวียนก็มาเข้างานตามปกติ ในเวลาว่างเขาก็เขียนเรื่องกระบี่เทพสังหารแน่นอนว่าสำหรับหลินเยวียนแล้วการเข้ามาทำงานก็นับว่าเป็นเวลาว่างเช่นเดียวกัน และในช่วงเวลานั้นเองหลินเหยาน้องสาวก็สอบเกาเข่าเสร็จเรียบร้อยและกำลังรอจดหมายตอบรับเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัย เจียนอี้ถือโอกาสใช้เวลาช่วงปิดเทอมกลับบ้านและซอย่าฝันก็ได้เข้าร่วมรายการสักครั้งแล้วถ้าไม่ได้ฝึกซ้อมก็กำลังแข่งขันอยู่ ทุกคนโผล่เข้าไปในกลุ่มแอร์ชอตอบ้างเป็นครั้งคราวพูดคุยถึงความเป็นไปในช่วงนี้ สรุปแล้วแต่ละคนต่างก็มีเรื่องที่ต้องจัดการทว่าเมื่อหลินเยวียนเข้าไปในกลุ่มบอกว่าตนจะไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ฉีโจวเจียนอี้ก็ตื่นเต้นดีใจสุดๆเดิมทีเขาคิดว่าตนต้องไปฉีโจวคนเดียวซะแล้วไม่คิดว่าจะมีหลินเยวียนไปเป็นเพื่อนด้วย งั้นพวกเราเจอกันที่วิทยาลัยศิลปะฉีโจวนะวิทยาลัยศิลปะฉีโจวมีชื่อย่อว่าฉีอี้ผ่านไปหลายนาทีเจียนอี้ก็เข้ามาในกลุ่มแชทอีกครั้งฉันลอง search มาแล้วคณะที่ฉีอี้แยกกันฉันอยู่คณะศิลปะการละครนายอยู่คณะดนตรีอยู่ห่างกันตั้งสองกิโลมาเจอกันคงจะไม่ค่อยสะดวกแฮะดีใจกันใหญ่เลยนะซอย่าฝันโผล่เข้ามาหลินเยวียนก็ไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนงั้นปีหน้าฉันก็อยู่ที่ฉินโจวคนเดียวนะสิหลินเซวียนตอบพี่อยู่เป็นเพื่อนเธอเองจริงสิเธอแข่งเสร็จยังซอย่าฝันตอบแข่งเสร็จแล้วค่ะตอนนี้หนูเป็นยี่สิบคนสุดท้ายของประเทศแล้วต้องทำให้คนดูลุ้นวันนี้ตอนเย็นรอดูทีวีได้เลย ดีใจด้วยขอลายเซ็นหน่อยค่ะบอสู้ๆนะทุกคนล้วนแต่รู้สึกดีใจแทนซอย่าฝานเย็นวันนั้นหลินเยวียนและหลินเซวียนเปิดดูการแข่งขันรอบใหม่ล่าสุดของรายการสะพรั่ง ช่วงนี้ตราบใดที่มีการแข่งขันรายการสะพรั่งหลินเซวียนไม่เคยพลาดเลยหลินเยวียนเองก็ดูตามไปด้วยจนจบ การแข่งขันฉายทุกวันเสาร์ทันทีที่พิธีกรประกาศว่าซอยย่าฝานได้เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายหลินเซวียนก็ดีใจจนกระโดดโลดเต้น ยี่สิบ คนสุดท้าย ยี่สิบ คนสุดท้ายหลินเยวียนไม่เข้าใจตอนกลางวันก็รู้ผลล่วงหน้าไปแล้วไม่ใช่เหรอในฐานะเพื่อนสนิทเขาเองก็ย่อมติดตามความเป็นไปของซอยย่าฝานเช่นกัน ตอนนี้บนโลกออนไลน์มีโพสต์ที่พูดคุยเกี่ยวกับรายการสะพรั่งเต็มไปหมด ซอยย่าฝานในฐานะหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งย่อมพอจะมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแล้ว ด้วยสภาพการในปัจจุบันนี้หลินเยวียนรู้สึกว่าซอยย่าฝานมีความหวังที่จะเดินไปถึงการแข่งขันรอบสุดท้ายจริงๆตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดลูกคนรองตลอดกาล หลินเยวียนคาดการได้ไม่ผิดในการแข่งขันในรอบต่อๆไปซอยย่าฝานทะลุเข้ารอบไปอย่างรวดเร็วราวกับต้นไผ่ที่สูงชะลูดถึงขั้นที่ทะลุเข้ารอบสี่คนสุดท้ายและดึงดูดความสนใจจากผู้คนทั้งจินโจวได้ มีเรื่องหนึ่งที่แม้แต่หลินเยวียนก็ยังคาดการผิดไป ซอยย่าฝานจัดว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการใหญ่ที่หาได้ยากยิ่ง ทั้งที่เห็นอยู่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำทุกครั้งที่รู้สึกกังวล แต่บรรยากาศกดดันและดุเดือดกลับกระตุ้นศักยภาพของซอยย่าฝานทำให้เธอทำผลงานได้ดีขึ้นทุกรอบแต่ทว่าการแข่งขันดำเนินมาถึงตอนนี้ซอยย่าฝานก็ยิ่งงานยุ่งขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นที่เวลาเข้ามาตอบในกลุ่มก็ยิ่งน้อยทุกทีการปรากฏตัวในช่วงนี้เป็นเพียงการตอบอย่างรีบร้อนประโยคเดียวว่าทางผู้จัดไม่ให้ใช้โทรศัพท์กลัวว่าพวกเราจะทำรายละเอียดขององค์การแข่งขันหลุดออกไป นี่เป็นเรื่องธรรมดามากการแข่งขันนั้นจำเป็นต้องเรียกเรตติ้งการรู้ผลการแข่งขันล่วงหน้าทำให้ขาดความลุ้นระทึกโดยทั่วไปในช่วงเวลาเช่นนี้ผู้เข้าแข่งขันจะไม่แตะโทรศัพท์มือถือเลย เจียนอี้กับหลินเซวียนถกเถียงกันเรื่องการแข่งขันรายการสะพรั่งทุกวัน ผู้เข้าแข่งขันสี่คนสุดท้ายเก่งกันทุกคนทุกคนเก่งจริงๆแต่พี่คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้คู่แข่งตัวฉกาจของซอยย่าฝานก็คือถังเยี่ยเนื้อเสียงใสกังวานของถังเยี่ยนี่สุดจริง ถ้าเอาชนะถังเยี่ยได้ซอยย่าฝานก็ชนะได้เลยนะ พี่ว่าซอยย่าฝานไม่ได้ด้อยกว่าถังเยี่ยเลยความสามารถในการร้องเพลงของถังเยี่ยด้อยกว่าซอยย่าฝานอยู่บ้างแต่ได้เปรียบเรื่องเสียงเลยได้เข้ารอบสี่คนสุดท้าย พูดได้แค่ว่าต่างคนต่างก็มีจุดแข็งของตัวเอง อัญญประกาศคู่หลินเยวียนเองก็ติดตามการแข่งขันเช่นกันฉะนั้นเขาจึงรู้ว่าถังเยี่ยที่พี่สาวกับเจียนอี้พูดถึงคือใคร เด็กสาวคนนี้เป็นผู้เข้าแข่งขันรายการสะพรั่งในบรรดาผู้เข้าแข่งขันในรายการซีซั่นนี้ชื่อเสียงและแรงสนับสนุนของถังเย่จัดอยู่ในอันดับหนึ่งซอยย่าฝานอยู่อันดับสองมองจากสถิติที่เห็นเพียงอย่างเดียวอัตราการคว้าแชมป์ของถังเย่นั้นสูงที่สุด รอดูว่าการแข่งขันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงตอนนี้เป็นปลายเดือนกรกฎาคมพรุ่งนี้เป็นเดือนสิงหาคมซึ่งก็เป็นศึกชิงชัยของรายการสะพรั่ง หลินเซวียนถึงขั้นอยากไปดูการแข่งขันถ่ายทอดสด แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนล้วนมีงานมีหนำซ้ำสถานที่จัดการแข่งขันยังอยู่ในเมืองอื่นไปถึงสนามแข่งขันแล้วก็ใช่ว่าจะติดต่อซอยย่าฝานได้ดังนั้นทุกคนจึงทำได้เพียงก้มหน้าก้มตาทำงานไปก็เท่านั้น และในตอนนั้นเองในบริษัทเซวียนล่านออินกวงเฉินจื้ออวิในฐานะนักร้องแถวหน้าเขาไม่ได้มีกระจิตกระใจติดตามการประกวดรายการนี้สักเท่าไหร่ แม้ว่าเขาจะเคยพ่ายแพ้ต่อแชมป์รายการสะพรั่งปีที่แล้วอย่างเจ้าอิงเก้อามาก่อนก็ตามแต่ คนเราต้องมองไปข้างหน้าเรื่องในอดีตก็ปล่อยให้มันผ่านไปเฉินจื้ออวิเดินออกมาจากเงาของเพลงกุหลาบแดงแล้วเขาเตรียมจะสู้ในชาร์ตเพลงใหม่อีกสักครั้ง เป้าหมายคืออันดับหนึ่งของเดือนสิงหาคมเดิมทีความถี่ในการปล่อยเพลงใหม่ของเฉินจื้ออวินั้นไม่ได้สูงแต่อย่างใด ทว่าในการปล่อยเพลงใหม่สองครั้งล้วนแต่ติดอยู่เพียงอันดับสองทำให้เฉินจื้ออวี่มีความฝังใจกับบัลลังก์แชมป์ขององค์การแข่งขัน ฉันจะต้องคว้าอันดับหนึ่งในครั้งนี้ให้ได้ อันที่จริงเฉินจื้ออวี่จะปล่อยเพลงในเดือนกรกฎาคมก็ได้ ทว่าเดือนกรกฎาคมมีนักร้องแถวหน้าถึงสี่คนร่วมสังเวียนกัน เฉินจื้ออวี่จึงหลีกเลี่ยงไป เขาไม่ใช่คนบ้าระห่ำจะต้องตะบี้ตะบันไปสู้กับคนอื่นให้ได้ เดือนสิงหาคมยังพอว่ามีนักร้องแถวหน้าแข่งขันกับเฉินจื้ออวี่แค่คนเดียว และคนคนนี้ทุกคนก็คุ้นเคยดี นักร้องแถวหน้าของสตาร์ไลท์จินซูอวี่เรียกอีกอย่างว่าครั้งนี้เป็นศึกสองอวี่ที่มาช้าแต่ก็มาแล้ว ไม่มีใครคาดคิดว่าจินซูอวี่และเฉินจื้ออวี่จะคลาดกันเพียงหัวไหล่เฉียดในเดือนมิถุนายน และถึงกับเวียนมาพานพบกันอีกในเดือนสิงหาคม ฉะนั้นแล้วยามที่ทั้งสองประกาศอย่างเปิดเผยว่าจะช่วงชิงบัลลังก์แชมป์ของเดือนสิงหาคม ในวงการก็ดีอกดีใจกันยกใหญ่ บังเอิญใช่ไหมนั่นศึกสองอวี่เชียวเหรอเนี่ยฮ่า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 ศึกสองอวี่อาจมาช้าแต่ก็มาแน่นอนนะครับ ดูท่าเฉินจื้ออวี่กับจินซูอวี่จะมีชะตาต้องกันแฮะ รู้สึกเหมือนเวลาย้อนกลับไปตอนเดือนมิถุนาแต่ครั้งนั้นเซี่ยนายทำเสียเรื่องนักร้องแถวหน้าทั้งสองคนเลยมาจัดเต็มในเดือนสิงหา อัญญประกาศคู่เฉินจื้ออวี่ไม่สนใจคำพูดจิกกัดในวงการอยู่แล้วยามที่เขากับจินซูอวี่ต่างก็เป็นนักร้องแถวหน้าชื่อเสียงของทั้งสองไม่ได้ต่างกันมากสิ่งที่ต้องแข่งขันกันก็คือคุณภาพของเพลง เฉินจื้ออวี่ไม่กลัวหรอกเพราะเฉินจื้ออวี่มั่นใจในคุณภาพของเพลงครั้งนี้มาก ถึงแม้นักแต่งเพลงในครั้งนี้จะเป็นหน้าใหม่ไม่ใช่ระดับมือทองหนำซ้ำยังเป็นนักศึกษาปีสองของวิทยาลัยศิลปะจินตงแต่หน้าใหม่คนนั้นเก่งมากทันทีที่เฉินจื้ออวี่ได้ฟังก็รู้ว่าเพลงในครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้ ทางบริษัทเองก็สนับสนุนการไต่ขึ้นชาร์ตในครั้งนี้ของเฉินจื้ออวี่เป็นอย่างมากถึงอย่างไรเฉินจื้ออวี่ก็คว้าอันดับสองไปแล้วสองครั้งแถมยังพ่ายแพ้ให้คนที่ไม่ใช่นักร้องแถวหน้าทั้งสองครั้งเสียหน้าจนยับเยินน่าดูเลยละ เมื่อเดือนมิถุนายนสิ้นสุดลงบรรดาสื่อต่างกระทบกระแทกแดกดันบอกว่าเฉินจื้ออวี่เป็นลูกคนรองตลอดกาล สำหรับนักร้องแถวหน้าแล้วนี่ไม่ใช่ชื่อเรียกที่ดีเอาซะเลย และหากต้องการชำระล้างสมญานามว่าลูกคนรองตลอดกาลให้สิ้นซากเฉินจื้ออวี่ก็จำเป็นต้องคว้าอันดับหนึ่งมาให้ได้ ศึกในครานี้จะต้องชนะให้จงได้ทว่าเมื่อได้รับบทเรียนจากครั้งก่อนในครั้งนี้เฉินจื้ออวี่จึงอุตส่าห์ให้ผู้จัดการสำรวจรอบหนึ่งก่อน ไม่ใช่เพราะอื่นใดแต่จะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเดือนสิงหาคมไม่มีเจ้าปลาตัวนั้น ฉันสาบานได้ครั้งนี้ไม่มีจริงๆเพื่อความปลอดภัยผู้จัดการทำการตรวจสอบไปสามวันถึงได้แจ้งผลกับเฉินจื้ออวี่ครั้งก่อนฉันเคยบอกว่าครั้งหน้าจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนตอนนี้นายน่าจะเชื่อฉันแล้วใช่ไหม เฮ้อเฉินจื้ออวี่พรูลมหายใจออกถ้าไม่มีเซี่ยเนผมก็ไม่ต้องกังวลที่จะต้องสู้ตัวต่อตัวกับจินซูอวี่นี่ถึงจะเป็นการต่อสู้ของนักร้องแถวหน้าอย่างพวกผมนั่นน่ะสิผู้จัดการทอดถอนใจปลาตัวนั้นทำให้เรื่องยุ่งยากจริงๆทุกครั้งจะต้องร่วมงานกับนักร้องตัวเล็กไม่มีชื่อเสียงเล่นงานพวกเราสยับเยินครั้งนี้ไม่มีเขานายจะต้องได้ชัยชนะครั้งใหญ่แน่หัวใจของเฉินจื้ออวี่เต้นระส่ำอย่าพูดเป็นลางสิครับ ผู้จัดการร้องไห้ไม่ได้หัวเราะไม่ออกนายระแวงเกินไปหรือเปล่าหรือนายคิดว่าเพลงของตัวเองสู้กับจินซูอวี่ไม่ได้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเพลงในครั้งนี้บริษัทกันไว้ให้นายโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเฉินจื้ออวี่พยักหน้าก็จริงผู้จัดการแบมือยักไหล่ใช่ไหมล่ะคลื่นลูกนี้สงบแล้วอุ เฉินจื้ออวี่ปิดปากของผู้จัดการแน่นขอร้องละคุณอย่าพูดเป็นลางเลย ถูกผู้จัดการพูดเป็นลางจนเสียเรื่องมาสองครั้งแล้ว เฉินจื้ออวี่กลัวคำพูดของผู้จัดการคนนี้จริงๆ ต่อให้ครั้งนี้ไม่มีเซี่ยเนยเพื่อความปลอดภัยเฉินจื้ออวี่เองก็ต้องปิดปากผู้จัดการไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เขาทำเสียเรื่องอีก ที่พังก็มักจะเพราะพูดเป็นลางเนี่ยแหละสองครั้งก่อนหน้าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญผ่านไปหลายวินาทีเฉินจื้ออวี่จึงยอมปล่อยมือผู้จัดการกล่าวอย่างจนปัญญาฉันรู้แล้วเขารู้สึกว่าในตอนนี้เฉินจื้ออวี่ตื่นตูมไปเองเสียมากกว่า เดิมทีก็เป็นชัยชนะที่นอนมาอย่างแน่นอนไม่จำเป็นต้องระแวดระวังถึงขนาดนั้นถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อให้ชนะแล้วก็ไม่มีทางพึงพอใจไปได้หรอก ดูท่าปมในใจที่เซี่ยแนงทิ้งไว้ให้เฉินจื้ออวี่จะรุนแรงนักหวังว่าเวลาจะเยียวยาเรื่องทั้งหมดได้ งั้นฉันไปแล้วนะผู้จัดการรู้สึกเบื่อขึ้นมาจึงโบกมือเดินไปเฉินจื้ออวี่พยักหน้าในใจคิดว่าจินซูอวี่น่าจะหลีกเลี่ยงศึกครั้งใหญ่ของมังกรและพยัคฆ์เมื่อเดือนที่แล้วท้ายที่สุดถึงได้เลือกปล่อยเพลงในเดือนสิงหาสินะในเมื่อทุกคนจะอยากจะเดินไปพร้อมกันแล้วงั้นพวกเราก็ใช้โอกาสในเดือนสิงหาคมสู้กันสักตั้งให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย